ตอนที่10บรรพจารย์ที่มาจากเมืองเสี่ยวฉือผู้นั้น คลื่นปราณฟ้าประทานรากวิญญาณมานะสร้าง เมื่อทุกคนได้ยินที่นักพรตฉางเสวียนเอ่ยขึ้นมาสีหน้าต่างก็เคร่งขรึมขึ้นมาอีกครั้งแต่ละคนดูสับสนจนฉากนั้นเงียบลงไป พวกเขาสบตากันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันไปมองนักพรตฉางเสวียนที่กำลังมีท่าทีคาดเดาได้ยากอีกครั้ง แม้จะมิเคยได้ยินคำกล่าวเช่นนี้มาก่อนแต่คำกล่าวนี้มิมีทางเรียบง่ายดังที่เอ่ยออกมาเป็นแน่ ศิษย์พี่ฉางเสวียนที่ท่านพูดมาหมายความว่าเยี่ยงไร เวลานี้เป็นนักพรตหยวนเจี้ยนที่เอ่ยถามออกมาก่อน ส่วนคนอื่นต่างพยักหน้าตามๆกัน เพราะในหมู่ของพวกเขามิว่าจะเป็นความแตกฉานในวิถีเซียนหรือประสบการณ์นักพรตฉางเสวียนต่างก็อยู่เหนือพวกเขาทุกด้าน ขณะนี้นักพรตฉางเสวียนขมวดคิ้วแน่นพร้อมกับท่าทีเคร่งขรึมก่อนจะค่อยๆลดมือลง ที่เรียกว่าคลื่นปราณฟ้าประทานแท้จริงแล้วคือเมื่อนักปราชญ์บำเพ็ญเพียรถึงระดับหนึ่ง เมื่อนั้นก็จะสะท้อนกับวิถีแห่งเต๋าจนก่อกำเนิดคลื่นปราณฟ้าประทานขึ้นในร่างนักพรตฉางเสวียนอธิบายออกมา หลังจากได้ยินนักพรตชิงเย่ก็อดที่จะทอดถอนใจมิได้เช่นนั้นแล้วผู้ที่สามารถกำเนิดคลื่นปราณฟ้าประทานภายในกายได้ก็ต้องเป็นยอดคนแห่งแดนถ้ำสวรรค์น่ะสิ นักพรตฉางเสวียนพยักหน้าแรง ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นสีหน้าของทุกคนก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทั้งหมดเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อและหวาดกลัว เรื่องนี้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดเอาไว้จริงๆเมืองเสี่ยวฉือได้รับของขวัญจากยอดคนท่านหนึ่งยอดคนท่านนี้อาจจะเป็นปราชญ์แห่งเต๋าไม่ก็ขงจื้อหรืออาจจะเป็นยอดคนที่บำเพ็ญทั้งวิถีแห่งเต๋าและขงจื้อก็ได้ แต่ทว่าลู่อู๋ซวงกลับมิได้แสดงท่าทีอะไรออกมามากนักเพียงแค่แปลกใจเล็กน้อยเท่านั้น ก่อนหน้านี้ข้าก็พอจะคาดเดาไว้แล้วว่าเฒ่าแก่ท่านนั้นจะต้องเป็นยอดคนอย่างแน่นอนแต่คิดมิถึงว่าแม้แต่ท่านเจ้าสำนักก็ยังหวาดกลัวได้ถึงเพียงนี้ดูท่าก่อนหน้านี้ข้าคงจะประเมินการฝึกตนของผู้อาวุโสท่านนั้นต่ำเกินไปเสียแล้วลู่อู๋ซวงลอบถอนหายใจเบาๆออกมา ใบหน้านวลใสปรากฏความยินดีขึ้นแต่มิมีใครทันสังเกตเห็นเพราะก่อนหน้านี้ผู้อาวุโสท่านนั้นอนุญาตให้นางสามารถไปขอคำชี้แนะที่เมืองเสี่ยวฉือได้ตลอดเวลาถ้าหากเป็นเช่นนั้นการไปเมืองเสี่ยวฉือครั้งนี้สำหรับนางแล้วมิเพียงแต่ได้ของล้ำค่าอย่างภาพอักษรพู่กันที่มีเจตจำนงที่แท้จริงขององค์กระบี่นับอนันต์แล้วมิหนำซ้ำผู้อาวุโสท่านนั้นยังอนุญาตให้นางไปขอคำชี้แนะได้ตลอดเวลาอีกด้วยเกรงว่านี่คงจะเป็นโชคดีที่สุดตั้งแต่นางบำเพ็ญตนมารวมถึงในภายภาคหน้าอีกด้วย ช่างน่าเสียดายยิ่งนักคาดมิถึงว่ายอดคนท่านนี้จะเดินทางผ่านดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนของเราแต่พวกเรากลับมิมีใครรู้เลย ใช่หากรู้ว่ามียอดคนเช่นนี้เดินทางผ่านดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนของเราหากข้าได้ยอดคนที่เก่งกาจผู้นี้ชี้แนะสักเล็กน้อยหลักก็ชีวิตนี้ข้าคงมิปรารถนาสิ่งใดอีกแล้ว ศิษย์น้องยอดคนเช่นนี้มักมีนิสัยแปลกประหลาดต่อให้พบเจอก็มิอาจร้องขอได้ ฉะนั้นเจ้าอย่าได้หวังนักเลย ใช่แล้วบางทีผู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้อาจมีเพียงมิกี่คนที่กล้าอยู่ต่อหน้าเขาเขาจึงมิเห็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนของเราอยู่ในสายตาก็ได้ จริงสิศิษย์พี่ฉางเสวียนแล้วที่ท่านพูดว่ารากวิญญาณมานะสร้างนี่มันหมายความว่าเช่นไรกัน เวลานี้ได้มีคนตั้งคำถามขึ้นมาอีกครั้ง นักพรตฉางเสวียนยังคงขมวดคิ้วแน่นก่อนจะอธิบายด้วยเสียงราบเรียบว่าง่ายมากเพราะความหมายก็เหมือนกับชื่อเรียกศิษย์จากเมืองเสี่ยวฉือเหล่านี้ได้ดูดซาบคลื่นปราณฟ้าประทานจึงทำให้รากวิญญาณภายในร่างเกิดการเปลี่ยนแปลง รากวิญญาณมานะสร้างคือการดูดซาบคลื่นปราณฟ้าประทานที่มากพอจนเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้รากวิญญาณของทุกคนเปลี่ยนเป็นรากวิญญาณชั้นยอดขึ้นมาเช่นนี้ยอดคนท่านนั้นจะน่ากลัวเพียงใดกันแน่นะ ได้ยินดังนั้นดวงตาของนักพรตจิจวีก็ถึงกับเบิกโพลงใบหน้าชราที่ซูบผอมเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและหวาดกลัว คนอื่นๆเมื่อได้สติขึ้นมาอีกครั้งต่างก็หันมามองหน้ากันอย่างห้ามมิอยู่สีหน้าแต่ละคนล้วนเต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย แต่ผู้อ่อนอาวุโสอย่างลู่อูซวงกลับมีท่าทีตื่นเต้นและลอบยินดีอยู่ภายในใจ นางรู้ดีว่ายิ่งยอดคนท่านนี้น่ากลัวเพียงใดโอกาสที่นางได้รับก็ยิ่งมีอาจประเมินค่าได้เพียงนั้น มิได้ข้าจะต้องรีบไปหาผู้อาวุโสท่านนั้นหากวันใดวันหนึ่งเขามิอยากอยู่ที่เล็กๆอย่างเมืองเสี่ยวชือแล้วจากไปกระทันหันเช่นนั้นก็เท่ากับข้าพลาดโอกาสดีไปน่าสิและอาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตก็เป็นได้ ดวงตากระจ่างใสคู่นั้นของลู่อูซวงฉายแววแน่วแน่ขึ้นมาก่อนจะตัดสินใจได้ในที่สุด คิดมิถึงว่าโลกนี้จะยังมีสิ่งอัศจรรย์เช่นนี้อยู่อีกเพียงแค่คลื่นปราณฟ้าประทานก็สามารถหล่อเลี้ยงให้เกิดศิษย์อัจฉริยะได้มากมายถึงเพียงนี้ ข้ามิกล้าจะคิดถึงตะบำเพ็ญเพียรของคนผู้นี้เลยจริงๆช่างน่ากลัวยิ่งนัก น่าเสียดายนักเหตุใดสวรรค์จึงมิให้โอกาสข้าสักครั้งต่อให้ได้เห็นยอดคนผู้นี้ไกลๆชีวิตนี้ข้าคงมิเสียใจแล้ว ศิษย์พี่ชิงเย่ท่านว่าผู้อาวุโสท่านนี้คงใกล้จะได้ขึ้นสวรรค์แล้วใช่หรือไม่ นักพรตคนหนึ่งขมวดคิ้วขึ้นและเอ่ยในที่สิ่งตนคาดเดาออกมาผู้อาวุโสท่านนี้ต้องการที่จะขึ้นสวรรค์ ดังนั้นจึงได้ท่องเที่ยวไปบนโลกมนุษย์เพื่อหาโอกาสที่จะได้ขึ้นสวรรค์เช่นนั้นหรือ นักพรตชิงเย่ลูบที่หนวดยาวๆของตนและนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้ามีความเป็นไปได้ คนอื่นๆจึงพลอยพยักหน้าเห็นพ้องตามไปด้วยแม้แต่เจ้าสำนักของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนอย่างนักพรตช้างเสวียนเองก็อดที่จะพยักหน้าตามมิได้ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งนักพรตช้างเสวียนจึงเอ่ยขึ้นว่ายังมีอีกความเป็นไปได้หนึ่ง อะไรหรือท่าน ทันทีที่นักพรตช้างเสวียนเอ่ยออกมาทุกคนในที่นั้นต่างก็ตื่นตระหนกไปตามๆกันหลังจากส่งสายตาให้กันครู่หนึ่งก่อนจะมองไปทางนักพรตช้างเสวียนเป็นตาเดียว ผู้อาวุโสท่านนี้บางทีอาจจะขึ้นสวรรค์ไปแล้วและกลับลงมาจากบนสวรรค์อีกครั้ง นักพรตช้างเสวียนเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่กลับดังกังวานจนผู้ที่ได้ยินหัวใจสั่นไหว ฮะ ทันใดนั้นใบหน้าของทุกคนซีดเผือดลงพร้อมกับมีเหงื่อเย็นๆผุดออกมาจนเต็มหน้าผาก เซียนที่มาจากแดนสวรรค์นี่มันน่าเหลือเชื่อมากจริงๆจริงสิศิษย์พี่ช้างเสวียนหรือจะเป็นบรรพจารย์ที่มาจากเมืองเสี่ยวฉือท่านนั้นของเราหรือไม่ ใช่บรรพจารย์ที่มาจากเมืองเสี่ยวฉือท่านนั้นก็ได้ขึ้นสวรรค์เช่นกันนี่นา ในความเห็นของข้าต้องใช่แน่ๆแต่ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงๆทำไมท่านถึงไม่ยอมกลับมาที่นี่เลยล่ะ ใช่แล้วในเมื่อเด็กจากเมืองเสี่ยวฉือเหล่านั้นได้รับเมตตาจากบรรพจารย์ท่านนั้นเช่นนั้นพวกเขาต้องเคยพบหน้าท่านมาก่อนเป็นแน่ เอศิษย์น้องหยวนเจี้ยนล่ะ ในตอนนั้นเองขณะที่ทุกคนได้สติอีกครั้งก็พบว่านักพรตหยวนเจี้ยนได้พาลู่อูซวงรวมทั้งศิษย์ใหม่ทั้ง8คนของยอดเขากระบี่วิญญาณออกไปแล้ว นักพรตชิงเย่ขมวดคิ้วมุ่นอดมิได้ที่จะเบะปากเล็กน้อยศิษย์น้องหยวนเจี้ยนช่างเหลวไหลสิ้นดีเรื่องสำคัญเช่นนี้กลับพาพวกเขาไปโดยมิบอกกล่าวเช่นนี้ได้อย่างไรกัน ใช่แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญต้องตรวจสอบให้แน่ชัดหากเป็นบรรพจารย์ที่มาจากแดนสวรรค์ท่านนั้นจริงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนของเราจะต้องเจริญรุ่งเรืองนับหมื่นปีเป็นแน่ เวลานี้นักพรตฉางเสวียนที่แสงรอบกายเปล่งประกายเส้นผมและหนวดเคราพลิ้วไหวเสื้อคลุมสะบัดไปมาได้เอ่ยขึ้นอีกว่าศิษย์น้องหยวนเจี้ยนมีนิสัยมุทะลุให้ข้าปรึกษากับเขาตามลำพังก่อนก็แล้วกัน หัวหน้ายอดเขาคนอื่นๆได้ยินก็สยะปากออกมาอย่างห้ามมิอยู่แววตาแต่ละคนกลับมีประกายบางอย่างที่ยากจะคาดเดาพาดผ่านณยอดเขากระบี่วิญญาณ ระหว่างทางหลังจากนักพรตหยวนเจี้ยนพาพวกหลี่หมาน้อยกลับมาก็ได้รู้ข่าวบางอย่างจากลู่อูซวง จึงรีบสั่งให้ลูกศิษย์ช่วยดูแลพวกเขาให้ดี จากนั้นเขาก็พาลู่อูซวงมายังตำหนักกระบี่ อูซวงเจ้ารีบให้อาจารย์ดูหน่อยว่าเจ้าได้ของล้ำค่าอะไรมาจากผู้อาวุโสท่านนั้นกัน นักพรตหยวนเจี้ยนที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นยินดีมีท่าทีร้อนรนเป็นอย่างมาก ใบหน้าของลู่อูซวงแฝงไว้ด้วยความปลื้มปริ่มจากนั้นจึงนำภาพอักษรพู่กันที่ซื้อจากร้านขายของชำในราคา3 เหรียญทองแดงออกมาอย่างระมัดระวัง